12 กฎของชีวิตที่เข้าใจแล้วชีวิตจะมีแต่ความสุข อะไรคือสิ่งสำคัญ ในการจะมีชีวิตที่ดีและมีความหมาย จอร์แดน บี. ปีเตอร์สัน ได้ผสานศาสตร์และศิลป์อันล้ำลึกของขนบธรรมเนียมโบราณ กับการค้นพบทางวิทยาศาสตร์อันน่าทึ่งของโลกยุคใหม่นำเสนอกฎทรงพลัง 12 ประการที่เป็นขุมปัญญาให้นำไปใช้ได้จริง และพลังเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ไม่มีวันหมดสิ้น กฎข้อที่ 1 ยืนให้ตัวตรง อกผายไหล่ผึ่ง เมื่อร่างกายเศร้า คุณจะเศร้า เพียงยืดตัวตรงขึ้น ผู้คนจะมองคุณต่างออกไป กฎข้อที่ 2 ดูแลตัวเองให้ดี เหมือนเวลาที่ดูแลคนอื่น เพราะตัวคุณเองก็มีค่า กฎข้อที่ 3 คบหาคนที่อยากให้คุณได้ดี โปรดเลือกคบคนที่จะส่งเสริมให้คุณไปในทางที่ดี หวังสิ่งดีที่สุดสำหรับคุณ กฎข้อที่ 4 เปรียบเทียบตัวคุณกับคุณในอดีต ไม่ใช่คนอื่นในวันนี้ เพราะมันจะช่วยให้คุณมีแรงผลักดันได้ดีกว่า เมื่อคุณใช้ตัวเองเป็นเป้าหมาย และมุ่งมั่นทำตัวเองให้ดีขึ้น กฎข้อที่ 5 อย่าให้ลูกของคุณทำสิ่งใด ที่จะทำให้คุณไม่ชอบพวกเขา ปัญหาการปล่อยปละเรื่องวินัยจะบั่นทอนความชอบในตัวพวกเขา โดยคุณก็อาจจะไม่รู้ตัว กฎข้อที่ 6 ดูแลบ้านของคุณให้เรียบร้อย ก่อนที่จะวิจารณ์โลก คนที่พบความสุขจะค่อยๆ แก้ปัญหาไปทีละเล็กละน้อย กฎข้อที่ 7 ทำสิ่งที่มีความหมาย แม้อาจจะไม่ง่าย แต่จะนำมาซึ่งความสุขและได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของสิ่งนั้นๆ กฎข้อที่ 8 พูดความจริง หรืออย่างน้อยก็ไม่โกหก เพราะการโกหกเป็นพื้นฐานของการหลีกหนี จะพูดความจริงในมุมมองของคุณ กฎข้อที่ 9 สงสัยไว้ก่อนว่าคนที่คุณกำลังฟัง อาจรู้บางสิ่งที่คุณไม่รู้ ให้ฟังจริงๆ ไม่ใช่ฟังเพื่อด่วนตัดสิน โน้มน้าว ครอบงำ หรือมองเป็นเรื่องตลก กฎข้อที่ 10 พูดอะไรให้ชัดเจน ความชัดเจนต้องอาศัยความกล้า และความพร้อมที่จะเผชิญความเจ็บปวด แต่มันจะช่วยเยียวยาอนาคต กฎข้อที่ 11 อย่าไปยุ่งเวลาที่เด็กๆกำลังเล่นสเก็ตบอร์ด เพราะการเสี่ยงเป็นประสบการณ์สำคัญ นำมาซึ่งความมั่นใจจะช่วยให้เราได้พัฒนาตัวเอง กฎข้อที่ 12 หยุดเพื่อลูบแมวที่พบเจอตามถนนบ้าง แมวคือตัวแทนของธรรมชาติที่ควบคุมไม่ได้ เวลาที่แมวยอมเล่นกับคุณ จึงเป็นนาทีที่อบอุ่นและมีค่ามาก ยกระดับชีวิตของทุกคนให้พ้นจากวังวนของปัญหา ด้วยกฎ 12 ประการที่ใช้ได้ตลอดชีวิต วางจำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำใกล้บ้านคุณ